สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสบมินทร์ นลินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับ จากแผนที่อากาศนะครับ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีร่องความกดอากาศต่ำเป็นร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคใต้นะครับ ส่วนในภาคอีสานนั้นยังไม่มีปัจจัยอะไรที่จะทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากครับ ก็จะเป็นช่วงต้นฤดูหนาวนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีความกดอากาศสูงเป็นอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาโดนภาคอีสานแล้วก็จะเป็นอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับ แต่เนื่องจากว่าความกดที่แผ่ลงมามีการอ่อนกำลังลงแล้วก็มีเมฆลดลงนะครับ จะทำให้ช่วงบ่ายก็อาจจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นจากวันที่ผ่านมาครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมครับก็จะเห็นได้ว่ามีเมฆปกคลุมภาคอีสานในวันนี้น้อยนะครับ จะทำให้อุณหภูมิช่วงบ่ายอาจจะสูงขึ้นจากเมื่อวานได้ครับสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครเอ้ยขอนแก่นนะครับ ก็จะเห็นกลุ่มฝนน้อยมากจนถึงไม่เห็นเลยนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็จะไม่ค่อยเห็นกลุ่มฝนนะครับทำให้วันนี้เราพยากรณ์อากาศเน้นไปที่อากาศจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ แล้วก็เนื่องจากเมฆที่น้อยจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยจากเมื่อวานวันก่อนๆครับในช่วงบ่าย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาครับ ก็ก็ระมัดระวังก็ขอให้ระมัดระวังสุขภาพนะครับ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงสำหรับการพยากรณ์อากาศของวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน